ความรักที่ซาบซึ้งที่สุดนะที่มีความสุขที่สุด นะที่ยั่งยืนที่สุด ก็เป็น ความรักแห่งธรรมนี่แหละนะ ความรักแห่งธรรม เป็นความรักที่มีคุณค่าที่สุดเป็นสุขที่สุด และเป็นสุขตลอดกาลนานนะ เราก็มาช่วยกันสร้างสรรค์ความรักแห่งธรรมของเรานะให้งอกงามไปเรื่อยๆนะ ความรักแห่งความดีแห่งความจริงใจ ไม่มีสิ่งใดมีค่ายิ่งกว่าสิ่งนี้นะ ผู้ใดก็ตามที่ ได้ เป็นผู้ที่บุกเบิก ถากถาง หรือ ท่านใดที่ได้มาร่วมมารวม นะทำในสิ่งนี้ ขอให้ท่านรู้ว่า ท่านกำลังทำสิ่งที่มีค่าที่สุดในโลก นะนำเอา ธรรมะนำเอาความดีนำเอาสุขภาพ นะเศรษฐกิจพอเพียง นะความอยู่เย็นเป็นสุข นะมาสู่ตนเองแล้วก็เกื้อกูลมวลมนุษยชาติผู้นั้น คือผู้ที่ น่าเคารพน่าบูชาที่สุด เหนือฟ้ามีฟ้ากว้าง เหนือเส้นทาง มีจุดหมาย เหนือตาย นั้นไม่ตายเหนือจุดหมายนั้นไม่มี เหนือทุกข์ ไม่ทุกข์กว่า เหนือเงินตรา คือความดี เหนือชีพที่ยอมพลี คือสังคม อุดมการณ์ เป็นถ้อยคำของนักปราชญ์ผู้ฉลาด สร้างวิญญาณ ดวงจิต มุ่งสืบสาน กอบก่อการ เพื่อมวลชน ชีวิต นั้นแสนประเสริฐสุดล้ำเลิศ นั้นคือคนสร้างคุณค่าประโยชน์ล้น เพื่อพ้องชน ได้สุข เย็น เป็นผู้ น่าบูชาเชิดชูค่า ว่างงามเด่น ทากทางทางลำเค็ญ ให้คนเห็นเส้นทางธรรม ให้คนเห็นเส้นทางธรรม เหนือฟ้ามีฟ้ากว้าง เหนือเส้นทาง มีจุดหมาย เหนือตาย นั้นไม่ตาย เหนือจุดหมาย นั้นไม่มี เหนือทุกข์ไม่ทุกข์กว่า เหนือเงินตรา คือความดี เหนือชีพที่ยอมพลี คือสังคม อุดมการณ์เหนือชีพที่ยอมพลี คือสังคม อุดมการณ์ ขอบคุณครับ เหนือชีพ ที่ยอมพลี คือสังคม อุดมการณ์นะ นี่คือ ความ ตั้งใจความมุ่งมั่นความปรารถนา ของคน ที่ใฝ่ฝัน จะให้เกิดความผาสุกในโลก นะ ให้เกิดความผาสุกในมวลมนุษยชาตินะ เรามารวมพลังกันนะนำเอาความผาสุก กลับมาสู่มวลมนุษยชาติกันสุดฝีมือเท่าที่เราจะทำได้ท่านคือคนที่มีหัวใจคุณธรรมนะเพลงนี้ชื่อเพลงว่าหัวใจคุณธรรม อยู่ในให้ทายอยู่ในอัลบั้มชุดที่1 2 3นะ1 2 3 3เหรอ อ้าวใครจะมีท่านทายว่า3นะเฉลย1นะ เพลงนี้อยู่ในอัลบั้มชุดที่1นะครับ เราจะเป็นเพลงแรกที่เขาเปิดปลุกท่านตอนเช้าทุกวันนั่นแหละ เพลงแรกที่เปิดปลุกตอนเช้าทุกวันนะครับเป็นเพลงหัวใจคุณธรรม นะครับเพลงนี้ผมก็เขียนขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะให้กำลังใจเขียนเพลงนี้ขึ้นมาให้กำลังใจคนที่กำลังทำความดีอยู่ นะครับให้มีกำลังใจในการทำความดีต่อไป นะเพราะว่าท่านกำลังทำสิ่งที่มีคุณค่าในโลก แม้ คนในโลกใครๆจะไม่เห็นคุณค่าของท่านแต่ เราและ ผู้ที่เป็นปราชญ์ที่แท้จริงนะผู้ที่มีปัญญาผู้ที่เป็นคนดีแท้เห็นคุณค่าของท่าน ใครก็ตามที่กำลังทำความดีทำสิ่งที่เป็นประโยชน์สุขต่อมวลมนุษยชาตินะ